สวัสดีครับทุกท่านได้เวลามาดู OCP ใหม่กันแล้วนะครับผมหลายๆท่านน่าจะเห็นไปแล้ว ตอนที่เว็บไซต์เข้าได้ลิงก์นี้เข้าได้ OCP เข้ามาดูได้ ก็น่าจะเซิร์ฟเปิดไปแล้วนะครับผมจริงๆผมเข้าเกมไปแล้วแหละนะครับผมเข้าไปลองเปิดแล้ว ก็เปิดไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามาดูกันนะครับผมพอดแคสต์วันนี้มาดูกันรอบนี้มาดูกันเหมือนเดิมว่ามีอะไรกันบ้างแล้วผมก็จะบอกว่าผมคิดยังไงกับไอเทมแต่ละชิ้นนะครับผม OCP กล่อง สี่สิบสาม นะครับผมก็มีเรื่องน่าสนใจที่น่าพูดถึงนะครับผมมาดู rate ออกกันก่อน Metal Pick ศูนย์จุดสามสี่ เป็นของ rare ประจำกล่องนี้นะครับผมแล้วก็ที่เหลือเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าสิ่งที่คนน่าจะพูดถึงกันเยอะก็คือเรื่อง Fafnir Helm นะครับผมเราก็จะไล่ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมวิธีการเรียงไอเทมรอบนี้ของหน้าเว็บไซต์แปลกนิดนึงเพราะปกติจะเอาของ rare ไว้บนสุด อันนี้ดันเอาไว้ที่หลังมั้งนะครับผมก็ไล่ดูไปตามที่เขาเรียงแล้วกันนะครับผมเอาตามนี้แล้วกัน l e c h e r y Blossom นะครับผมโอกาสออกง่ายนะครับผม หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ Crimson Rock กับ Meteor Storm แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ เอช พี ของสกิล ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ช่องปากก็ไม่มีอะไรมาก น่าจะสำหรับใช้กับ Wizard Warlock อะไรแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือใส่ได้เลเวล สามสิบ นะครับผมชิ้นนี้แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณของขยะประจำ OCP กล่องนี้ที่ Wizard หรือว่า Warlock งบน้อยๆ อาจจะเอาไปใช้กันอะไรแบบนั้นนะครับผมต้องรอดูราคาแต่ผมคิดว่าน่าจะถูกแหละนะครับผมแล้วก็หมวกอันที่น่าสนใจนะครับผม Thornbud Hairband อันนี้โอกาสออก สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่ได้เลเวลสิบอ่ะน่าสนใจเรื่องเลเวลที่ใส่ได้ใส่ได้เลเวลสิบนะหมายความว่าใส่ได้ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผม INT บวกหนึ่ง DEX บวกหนึ่งนะครับผมเพิ่ม damage เวทธาตุไฟอ่าขออภัยผมอ่านผิด ต้องต้องเรียงใหม่ ผมไปอ่านเรียงตามไอ้นี่นะครับผมก็บอกว่าเพิ่ม damage เวทให้กับ monster ธาตุไฟ น้ำลมดิน ดินน้ำลมไฟแล้วแต่ใครจะเรียก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือไม่ใช่เวทของเราธาตุพวกนี้แรงขึ้น แต่หมายถึงว่าศัตรูที่เป็นดินน้ำลมไฟจะโดนเวทจากเราแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าตีบวกห้าหรือสูงกว่านะครับผมก็จะเพิ่มเหมือนเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งตีบวกนะครับผมหมายความว่าหลังตีบวกห้าเป็นต้นไปถึงจะเพิ่มนะครับผมแล้วก็บอกด้วยว่า maximum ก็คือมีผลสูงสุดถึงแค่บวกสิบ ถ้าใส่คู่กับ Darkness Thorn Staff หรือว่า Thorn Staff of Darkness แล้วแต่ชื่อเซิร์ฟว่าตั้งชื่อว่ายังไงนะครับผมแต่ก็คือไอคาถาหัวกะโหลกนั่นแหละนะครับผมจะได้ Magic Attack บวกสิบ ทุกหนึ่งตีบวกของตัวคาถาเต็มที่บวกสิบนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมมองว่า ไม่ได้เวอร์วังอะไรมาก ไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้น หมายถึงว่าไม่ได้ดีอะไรถึงขั้นว่าแบบจะมาเบรกของเก่าอะไรนี้แต่ว่าข้อที่น่าสนใจคือมันใช้ได้เลเวลสิบ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจของสายเวทที่อาจจะเอามาถือร่วมกับคาถา Thorn Staff of Darkness นะครับผม Darkness Thorn Staff แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วแต่ เว็บไซต์เขาเขียน Darkness Thorn Staff ผมติดเรียก Thorn Staff of Darkness นะครับผมก็มันเป็นคาถาสำหรับแบบก่อนเป็นคลาสสามอยู่แล้วอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะน่าสนใจหน่อยสำหรับคลาสเวททั้งหลายที่ใช้คาถานี้ จริงๆ ผมจำไม่ได้ว่า Thorn Staff of Darkness นี่ พระน่าจะใส่ได้ด้วยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะพระ class Priest High Priest น่าจะใส่ได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ถ้ามีหมวกนี้ถ้าเปิดได้มาก็อาจจะเอาไปใช้ด้วยกันได้นะครับผม แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไป Astro Circle โอกาสออก สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ใส่ได้เลเวลเจ็ดสิบ เป็นส่วนบนนะครับผมบอกว่า Int บวกหนึ่ง ลด damage นะครับผมลด damage จาก Meteor Storm แล้วก็ Crimson Rock ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ลด damage ที่ได้รับจาก Comet ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่รู้เขาแปลถูกแปลผิด ถ้าตามนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรหรอกนะครับผม คือผมไม่แน่ใจว่าที่เขาแปลเนี่ยถูกหรือผิดบอกก่อนนะ เพราะว่ามันมันฟังดูแปลก มันฟังดูแปลกตรงที่ว่ามาลด damage ที่เราได้รับนะ reduce incoming damage จาก Meteor Storm กับ Crimson Rock ซึ่ง มันมันไม่ค่อยใช้ใส่เราหรอกครับผม นานๆเจอทีอะไรแบบนี้ แต่มาดู option ข้างล่างอ่ะต่อไปบอกว่าเพิ่ม damage จาก Meteor ไม่ใช่จากเพิ่ม damage ของ Meteor Storm กับ Crimson Rock ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก สาม ตีบวกเต็มที่บวก สิบ เพราะฉะนั้นได้สูงสุดก็คือ สาม stack Meteor Storm กับ Crimson Rock จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมว่าแปลถูกแต่บรรทัดบนเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าแปลถูกจริงหรือเปล่า ถ้าตีบวกหกหรือสูงกว่าลด damage นะครับผมเหมือนเดิมลด damage ที่รับจาก skill Meteor Storm แล้วก็ Crimson Rock สองเปอร์เซ็นต์ทุก หนึ่ง ตีบวก นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมีหมวกแปลกๆ แบบนี้ออกมาที่ทำให้เราโดน Meteor Storm กับ Crimson Rock เบาลง นะครับผมแล้วก็ใช้ skill นี้แรงขึ้นแต่ก็ไม่ได้แรงขึ้นมากอะไรนักนะครับผมก็แปลว่าการไม่รู้แปลถูกแปลผิดเดี๋ยวถึงเวลาคงมีคน test กันนะครับผมแล้วก็ไปดู item ชิ้นต่อไป Flow Shoe นะครับผม โอกาสออก สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับผมเป็นรองเท้าใส่ได้เลเวลเก้าสิบนะครับผมไม่ต้องเลเวลร้อยนะอ่ะเซตนี้น่าสนใจนิดนึงมีของหลายชิ้นที่ไม่ต้องเลเวลร้อยก็ใส่ได้นะครับผม รองเท้าบอกว่า M Defense บวกสาม ลด damage จากธาตุน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพิ่มเลือดกับ Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุก หนึ่ง ตีบวก ถ้าใส่คู่กับ Flower Shield ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าโล่นี้มันมีอยู่หรือเปล่า ในเซิร์ฟ IRO นะผมถ้าใส่ร่วมกับ Flower Shield ผมนึกไม่ออกเลยว่าคือโล่อะไร มีหรือเปล่า ถ้าใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับผม Flower Shield ลด damage ที่รับจาก monster ธาตุน้ำนะครับผมไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เขียนว่าลด damage จากธาตุน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกว่าลด damage ที่ได้รับจาก monster ธาตุน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแปลถูกแปลผิดว่ากันไปนะครับผม แล้วก็บอกว่าลด damage จากธาตุน้ำ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งตีบวกของ Flower Shield ซึ่งผมคิดว่าโล่มันน่าจะยังไม่มี แล้วก็มีบอกอีกว่าถ้าใส่ร่วมกับ Flower Mantle อันนี้ก็ไม่คุ้น ผมว่าน่าจะยังไม่มีนะครับผม ทำให้ตีมอนธาตุน้ำแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เลือดกับ Max เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งตีบวกของ Flower Mantle นะครับผม แล้วก็บอกว่า when using premium ซึ่งผมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร หมายถึงว่า P อ่า วี ไอ พี จะพูดว่า พี พี เฉย วี ไอ พี หรือเปล่า หมายถึงว่าถ้าอยู่ในสถานะ วี ไอ พี จะเพิ่มอัตรา drop ของไอเทม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นไอเทมชิ้นที่น่าสนใจมากว่า ไม่ได้น่าสนใจที่ว่าในเชิงที่ว่ามันจะดีหรืออะไร น่าสนใจว่ามันจะทำงานยังไง แล้วก็ไอ้คำว่าพรีเมียมเนี่ยมันจะทำงานกับ วี ไอ พี จริงไหม แล้วก็ไอไอเทมอีกสองชิ้นผมว่าไม่น่ายังน่าจะไม่มี ถ้าผมเท่าที่ผมจำได้มันน่าจะยังไม่มีนะครับผม หรือว่าใครมีแล้วก็บอกด้วยแล้ว แต่ผมว่า Flower Mantle กับ Flower Shield เนี่ยน่าจะยังไม่มีใน RO นะครับผมก็อาจจะมาทีหลังในกล่องอื่นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะปล่อยเซอร์ไปก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็ตอนนี้น่าจะยังไม่มีประโยชน์อะไรมากมายนักสำหรับไอเทมชิ้นนี้ แล้วก็ไปดูอันต่อไปที่อ่านแล้วน่าสนใจอีกแล้วว่าแปลถูกหรือแปลผิด Runaway Accelerator นะครับผม อันนี้เป็นหมวกใส่ได้เลเวลร้อย ไอเทมนี้ผมดูแล้วก็รู้สึกว่ามันจริงเหรอ มันแบบว่าแปลถูกจริงเหรอ อะไรประมาณนี้นะครับผม เอาตามที่เขาเขียนนะครับผม description ที่เขาเขียนแล้วกันนะครับผมบอกว่าเพิ่ม damage กายภาพและก็เวทให้กับ monster ไม่ได้บอกว่า monster อะไรก็คือน่าจะทั้งมอนธรรมดาแล้วก็บอสด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็บอกว่าลด damage กายภาพจาก monster ธรรมดาและบอส สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งตีบวกนะครับผม อันนี้ก็ทุกหนึ่งตีบวกเหมือนกัน ไออันบนสุดเนี่ยไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ คือทุกหนึ่งตีบวกจะตีมอนแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่อันล่างบอกว่าลด damage กายภาพจากบอสแล้วก็มอนธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งตีบวก ถ้าคุณตีบวกสิบ เท่ากับว่าคุณไม่รับ damage กายภาพเลยจากบอส จาก monster จากทั้งบอสและ normal monster ก็คือมันลด damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่าเขาแปลถูกหรือแปลผิดนะครับผมถ้าแปลถูก ถ้าความสามารถเป็นอย่างนี้จริงๆ หมายความว่าคนที่มีแมงทองไม่รับ damage เวท แล้วก็ใส่หมวกนี้บวกสิบไม่รับ damage กายภาพด้วย คุณเป็นอมตะ ไปเลย ไม่รับ damage อะไรเลย ซึ่งผมว่าไม่รู้ว่าแปลถูกแปลผิด แต่ถ้าแปลถูกนี่คือ ถ้าความสามารถเป็นแบบนี้จริงคือ เป็นหนึ่งในชิ้นที่ค่อนข้าง broken มากนะครับผม มาดูความสามารถที่เขียนอีกบอกว่าถ้าตีบวกเจ็ดหรือสูงกว่า นะครับผม จะ โจมตีทะลุ defense defense เฉยๆนะนะครับผม defense แบบกายภาพนะครับผมของ monster ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจาก monster ทั้งธรรมดาแล้วก็บอส damage กายภาพนะผม ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง มันก็รวมแบบที่ถ้าตีบวกเนี่ยมันก็เกินร้อยไปแล้ว ถ้าตีบวกสิบนะครับผม แล้วก็ถ้าตีบวกเก้าหรือสูงกว่า จะโจมตีทะลุ defense ของ monster ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage กายภาพที่รับจาก monster บอสแล้วก็ monster ธรรมดา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ อย่างที่บอกน่าสนใจว่าแปลถูกจริงไหม ถ้าเป็นงี้จริง โอ้โห น่าจะใครที่มีแมงทองก็เอาหมวกนี้ไปใส่ก็คือ คุณ ไม่โดนอะไรเลยอะไม่โดน damage อะไรเลย ซึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่ามัน broken เกินไปหรือเปล่า ทีมงานเอาเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ คือผมพูดในกรณีที่ความสามารถเป็นอย่างนี้จริงๆนะ คือถ้าทีมงานเอาเข้ามาจริงๆเนี่ย คิดดีแล้วหรือยังนะครับผม แต่ก็ตามนั้นแล้วแต่เขานะครับผม แล้วก็ไปดูชิ้นต่อไปที่ Rune Knight วงเล็บว่าสายพ่นน่าจะดีดากัน ก็คือแฟบเนียเฮมนะครับผม ซึ่งผมเคยทำพอดแคสต์ไปแล้วเกี่ยวกับหมวกนี้ แล้วก็ไม่นึกว่าจะมากล่องต่อไปเลยทันทีนะครับผม ก็มาดูกันใส่ได้เลเวลร้อยใส่ได้ทุกคลาสแต่แน่นอนก็คงใส่กันกับ Rune Knight นะครับผม ลด delay หลักการใช้ skill สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage skill พ่นน้ำพ่นไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีผลในการ buff จากหิน rune ด้วยนะครับผม อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าผมไม่นึกว่าเซิร์ฟนี้จะเอาความสามารถนี้มาด้วย แต่เอาเข้ามาก็ว่านไปเพราะว่ามันค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวสำหรับความสามารถ buff หิน rune นี้ นะครับผม ก็ใครผมยังไม่มียังไม่รู้นะครับผมว่า test แล้วออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าใครมีแล้ว test แล้วก็มาบอกกันละกันนะครับผมเพราะว่าความสามารถหิน rune ที่ได้จากหมวกเนี่ย มันดีมากๆดีโคตรๆเลยนะครับผมแล้วก็บอกว่า ไอผลของหิน rune เวอร์คาน่านะครับผมจะไม่มีผลใน guild war ซึ่ง ตอนนี้คนไม่ค่อย war อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไปดูความสามารถ อื่นๆก็มาเต็มๆนะครับผมมาเต็มๆก็คือผมเคยทำพอดแคสต์ไปแล้วอย่างที่บอก คือมันไม่ nerf เลยนะครับผมอ่ะมี nerf นิดหน่อยมั้งเรื่องถ้าจะไม่ผิดเรื่อง M Defense แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าคุณเปิดฮาการัส M Defense คุณก็เกินร้อยอยู่แล้ว นะครับผม คือ อธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงบอกว่า M Defense เกินร้อยสำคัญ เพราะว่า M Defense เกินร้อยมันจะทำให้ไม่ติดแข็ง แล้วก็อาจจะไม่ติดสถานะบาง อย่างอื่นนิดๆหน่อยๆ ผมจำ detail เป๊ะๆไม่ได้ แต่จำได้คือไม่ติดแข็งนะครับผม เราก็บอกว่าถ้าเรียนรู้ Dragon Training Level ห้า นะครับผมเลือด ยี่สิบ เปอร์ Max เอช พี ยี่สิบ เปอร์ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า จาก ยี่สิบห้า เปอร์มั้งลดเหลือ ยี่สิบ เปอร์อาจจะ nerf นิดนึงมั้งนิดนึง ถ้าผมจำผิดขออภัยนะผมแล้วก็ถ้าเรียนรู้ Dragon Howling Level ห้า ลด delay หลังการใช้ skill สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ บอกว่าถ้า Dragon Breath แล้วก็ Dragon Breath Water หรือว่าพ่นน้ำพ่นไฟเต็ม level สิบ เพิ่ม damage กายภาพระยะไกล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมรุนแรงมากๆ แล้วก็บอกว่าลด damage ที่รับจากธาตุน้ำมาธาตุไฟ สามเปอร์เซ็นต์ทุก หนึ่ง ตีบวก ถ้าตีบวกเจ็ดหรือสูงกว่าพ่นน้ำพ่นไฟแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิมข้างบนสุด แล้วก็ถ้าตีบวกเก้าสูงกว่าเพิ่ม damage พ่นน้ำพ่นไฟอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่รู้ว่าตีไกลอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นอะไรที่ น่าจะ broken มาก รู้สึกว่าลด delay เนี่ยจะ nerf นิดนึงมั้ง เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าลด delay จะต้องเป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการเรียนรู้ Dragon Howling แต่มันลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ก็จากแต่ก่อนไม่ใช่ต้องบอกแต่ก่อน ต้องบอกว่าจากต้นทางจาก original คือเป็นหมวกของเซิร์ฟญี่ปุ่นใช่ไหมครับปกติมันจะได้ลด delay สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือด damage เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้แต่ลด delay ผมค่อนข้างจะจำได้ว่ามันต้องเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะผมก็เท่ากับว่า nerf นิดหน่อยเท่านั้นเอง นะครับผมสิ่งที่ผมสนใจในฐานะคนเล่น rune ดาบก็คือ buff ที่ได้จากหิน rune ว่า bug หรือไม่ bug แล้วมีผล จริงไหมถ้ามีผลจริงนี่โอ้สุดๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าหิน rune ก็เพิ่งโดน buff ไปไม่นานเองจาก rebalance สองร้อยนะครับผมแล้วก็มาได้บวกนี้อีกนะครับผมแล้วก็ เป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่า ผมเพิ่งพูดถึงเรื่อง Jasper Circuit ไปว่า มันมี buff หิน rune ด้วยตอนแรกอะหมวกประเภทนี้มันยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟ IRO เลยที่มีผล buff หิน rune ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่าเอฟเฟกต์ประเภทนี้นะครับผมแต่ว่าพอเขาเขียนใน item ว่ามีผลนี้ด้วย เมื่อไหร่ที่ Jasper Circuit เข้ามาก็น่าจะมีเอฟเฟกต์นี้ด้วย ซึ่งจะน่าสนใจมากสำหรับ Rune Knight ในอนาคต นะครับผมตอนนี้สายพ่นก็ได้ไปแล้วนะครับผมเต็มๆ น่าจะ OP มากเลย ถ้าได้หมวกนี้นะครับผมถ้าเปิดได้ใช้กันใครใช้แล้วก็บอกด้วยแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าจะเป็นไอเทมราคาแพงประจำ กล่องนี้เลยนะครับผมสำหรับแฟบเนียเฮมแล้วก็ไปดูของ ศูนย์จุดสามสี่ Metal Pick นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ คลายความสงสัยของพวกเรามานานว่าไอเทม ศูนย์จุดสามสี่ จะมีเฉพาะแหวนอาชีพไหม สรุปแล้วก็คือเครื่องประดับนะครับผมสรุปแล้วก็คือเครื่องประดับอาชีพทั้งหมดก็จะถูกนับเหมือนกับเป็นของ rare ประจำกล่องก็คือเหมือนกับแหวนอาชีพแหละ แต่ทีเนี้ยไม่ใช่แหวนแล้วเป็นอย่างอื่นก็นับด้วยเป็น ศูนย์จุดสามสี่ คือหน้าตาอาจจะไม่ใช่แหวน แต่ก็คืออะไรก็ตามที่เป็น accessory ที่มี pattern อะไรแบบนี้ก็จะถูกนับเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นของ rare อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับเลเวลร้อยของคลาสเต้นนะผมจริงๆใส่ได้ทุกคลาสแต่ก็รู้ว่าแหละของคลาสเต้น เพิ่ม damage เวทให้กับ monster ทุกไซส์ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเพิ่ม damage ให้กับ Metallic Sound หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุก สาม base level ถ้าเรียนรู้ Improvise Song Level ห้า นะครับผมเพิ่ม damage เวทไร้ธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรียนรู้ Fix Song Level ห้า จะ โจมตีทะลุ M Defense ของ monster ทุกเผ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรียนรู้ Deep Sleep Lullaby เลเวลห้านะครับผมเพิ่ม Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฆ่ามอนด้วยเวทได้นะครับผมจะฟื้นเลือด หนึ่งร้อย หน่วย เอส พี สิบ หน่วย นะครับผมถ้าเรียนรู้ Gloomy Shyness Level ห้า นะครับผมเพิ่ม damage เวทให้กับ monster ทั้งธรรมดาแล้วก็ monster ประเภทบอส สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่า Metal Pick อาจจะเหมือนกับ Traveler Ring คือไม่ได้แพงมาก น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ไม่ได้เพิ่ม damage ให้กับ Reverb ด้วย เพิ่มให้กับ Metallic Sound อย่างเดียวนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกสาม base level เป็นของ rare ก็จริงแต่ว่าของ rare คาเต้นเราก็น่าจะเห็นจาก Traveler Ring แล้วว่าราคาก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก เพราะฉะนั้นผมมองว่าคนเปิดกล่องนี้น่าจะหา Fafnir Helm กันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ Runaway Accelerator นะครับผมอันนี้น่าสนใจสองหมวกนี้น่าสนใจมากๆ ต้องดูว่าความสามารถเป็นอย่างนี้จริงไหม ถ้าเป็นจริงนี่โอ้โหค่อนข้างจะ โอ พี โดยเฉพาะหมวก Runaway นะครับผมแล้วก็ไปดูไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น rate ออกแบบทั่วไป นะครับผมอ่ะ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม There is something นะครับผมเป็นหมวกใส่ได้เลเวลสิบด้วยนะอ่าดูนิดนึงใส่ได้เลเวลสิบใส่ได้ทุกคลาสนะผมใส่ได้ตั้งแต่เลเวลต้นๆทำให้เดินเร็วนะครับผมเพิ่ม movement speed เพิ่ม perfect dodge แปดหน่วย นะครับผมแต่เมื่อโดนโจมตีตัวละครเราอาจจะมีโอกาสติด fear กับ curse นะครับผมเป็นหมวกที่ทำมาฮาๆดีแล้วก็น่าจะเป็น rate ออกง่ายน่าจะเป็นหมวกขยะประจำ OCP กล่องนี้เช่นกันนะครับผมผมคิดว่าถ้าไปใส่ให้ตัวละครเลเวลต้นๆเดินเร็ว ก็อาจจะโอเคมั้งสำหรับใครที่แบบเปิดได้แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าคนแบบที่เล่นมานานเวลาปั้นตัวใหม่ก็คงใส่ ซี วี บี อะไรเงี้ยคงไม่มาใส่หมวกนี้หรือว่าในอีกแง่หนึ่งอาจจะมาทำเป็นหมวก Perfect Dodge เป็นเซต Perfect Dodge ไหม แล้วผมก็อาจจะทำได้อาจจะเป็นชิ้นหนึ่งที่เอามาใส่เพื่อให้ได้ Perfect Dodge อะไรแบบนี้ นะครับผมว่ากันไปแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับผมก็คือของเก่าก็มีใส่มาด้วยใน rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Little Garden นะครับผม Little Garden ถูกใส่มาในกล่องนี้ด้วย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกเท่า Fafnir กับ Runaway แล้วก็ Baby Ball Bib อันนี้ก็น่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น เรียกว่าขยะแล้วกัน เรียกว่าเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกของกล่องนี้นะครับผมแล้วก็ของเก่าก็มีอีกก็คือ Fortune Telling Seal นะครับผมหรือว่าปากส่วนล่างของสายเวทนั่นเอง ที่เหลือก็ตามปกตินะครับผมเป็น Party Hat Pack Blacksmith Blessing Buddy Band นะครับผมหรือว่า My Bond นั่นเองแล้วก็ Citizen Oda Miracle Elixir นะครับผมก็ โดยรวมนะครับผมก็ของ ศูนย์จุดสามสี่ นั้นผมคิดว่าไม่น่าจะแพงอะไร น่าจะไปแพงโดยเฉพาะสองหมวกนี้ถ้า อ่ะไอหมวก Fafnir เนี่ยน่าจะแพงอยู่แล้ว แล้วก็ไอหมวก Runaway ถ้าความสามารถเป็นแบบนี้จริงก็น่าจะเป็นหมวกหนึ่งที่มีราคาเช่นกันนะครับผมใครเปิดแล้วได้อะไรยังไงก็ มาซุยให้กันฟังหน่อยละกัน ผมเปิดไปแล้วผมได้แต่ขยะนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เปิดอะไรมากจริงๆอยากได้เฟบเนเฮมแต่ก็คงไม่ได้คิดว่าจะเปิดเยอะมากเพราะว่ามันไม่ใช่สายของตัวหลักที่ผมเล่นนะผมมันเป็นสายพ่นแต่เหตุผลที่ผมอยากได้คือผมอยากลองกับหินรูนนะครับผมอยากลองว่าถ้ากดหินรูนแล้วจะได้ buff อะไรบ้างนะครับผมก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับ OCP กล่องนี้สำหรับรูนพ่นคนที่เปิดน่าจะเป็นพวกบรรดารูนพ่นกันทั้งหลายนะครับผมส่วนคลาสอื่นก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากส่วนมากเป็นของผมมองว่าขยะเขานั่งเยอะเลยแหละนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับผมรองเท้าก็แปลกๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วก็มี Little Garden ด้วยมี Little Garden สำหรับสายกายภาพที่อัพลักกันเยอะๆเป็นของแพงอยู่แล้ว Little Garden นะครับผมก็ ถามว่าคนที่เปิดอาจจะไม่ใช่แค่รูนพ่นอย่างเดียวนะครับผมบางคนอาจจะถามว่าเออถ้าไม่เล่นรูนพ่นต้องเปิดไหมจริงๆแล้วถ้าใครที่แบบเปิดทุกกล่อง เรื่อยๆอะไรแบบนี้หมายความว่าเปิดแบบ ลุ้นเอาสนุกสนุกก็ น่าจะแบบเปิดลุ้นแฟบเนียเฮมไปขายหรือว่าเปิด Little Garden มาใช้หรือไปขายก็ตามแต่ก็น่าสนใจทั้งนั้น เอาสำหรับพอดแคสต์วันนี้นะครับผมมาดู OCP กล่อง ที่ สี่สิบสาม นะครับผมก็เท่านี้ละกันรูนพ่นทั้งหลายก็คงดีใจกันน่าดูนะครับผมที่หมวกนี้มันมาจริงๆที่ผมไปคุยในพอดแคสต์ว่าจะมาจริงไหมเนาะแล้วก็ถ้ามาน่าจะเป็นชิ้นหนึ่งที่แบบ ถ้าเทียบกับ Twin Head Dragon Mail ถ้าชิ้นนี้มาน่าจะสำคัญกว่าซึ่งก็มาจริงๆซะด้วยนะครับผมก็ใช้กันแล้วก็บอกกันด้วยนะผมผมมั่นใจว่าดีแน่นอนแต่ว่าอยากรู้จากคนที่ได้เปิดได้ว่าเป็นยังไงนะครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะครับผมใคร อยากดูอยากชมอยากฟังคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กันและกันนะครับผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าแลกเทพวันนี้เท่านี้สวัสดีทุกท่านนะครับผม